ความเกี่ยวข้องของพี่กับเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นลักษณะไหน
อ๋อ ก็เป็นเป็นมามาให้เป็นลักษณะเป็นพยานนะครับ กรณีที่เอ่อปฏิบัติการในวันวันแรกที่เกิดเหตุ แล้วก็มาทำการค้นหาใบพัดเรือที่สูญหาย
เราเป็นชุดแรกที่ไปถึงเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมเป็นชุดแรกปมอะไรครับ ก็คือเป็นข้อมูลเรื่องข้อเท็จจริงที่เราทำงานอยู่ แล้วก็มาเอ่อให้ข้อมูลรายละเอียด กรณีที่ค้นหาแค่นั้นครับ ไม่ได้มีอะไร
เป็นชุดแรกที่ได้รับแจ้งจากหนึ่งในคนบนเรือถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมได้รับแจ้งกี่โมงว่ายังไงบ้างนะตอนนั้น
ก็ก็ก็ตามไทม์ไลน์ตามอะไรที่ให้ไปกับตำรวจไปหมดแล้วครับ ก็คือเวลาจริงเลย
พอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
เอ่อก็สี่ทุ่มกว่าๆที่รับแจ้งประมาณห้าทุ่มครับ ก็ที่ได้รับแจ้งแล้วมาถึงที่เกิดเหตุ
อืม
ตอนนั้นเราเจอเขาไหมคะ
เจอเจอใครครับ
ทั้งห้าทั้งห้าคนเลยค่ะ
เจอ อ๋อ อ๋อเจอครับเจอ
เขาอยู่ในอาการยังไงบ้างพี่
ก็อาการตกใจครับเขาก็คงตกใจครับส่วนส่วนส่วนอย่างอื่นที่เป็นเป็นให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วครับครับผม
แล้วพฤติ แล้วพฤติกรรมที่เขาแบบว่ามีความก้าวร้าวไหมคะ?
อืมก็ไม่มีครับ เป็นลักษณะลักษณะเขาตกใจแล้วก็คงอาการแบบทำอะไรไม่ถูกอย่างนี้มากกว่า
ตอนให้ข้อมูลเขาให้ข้อมูลกับพี่ไหมครับ
ให้เขาให้ข้อมูลครับ ให้ข้อมูลว่าตกประมาณไหนแต่เนื่องจากว่าแม่แม่น้ำเจ้าพระยามันเป็นบริเวณกว้างครับ มันก็เลยกำหนดจุดค่อนข้างที่จะยาก
ตอนที่เขาให้ข้อมูลนะคะทุกคนเขาให้ข้อมูลตรงกันหรือว่ามีใครมีให้ข้อมูลลักษณะความขัดแย้งกัน
เอ่อก็ค่อนข้างที่จะตรงกันนะครับ แต่ว่าแม่น้ำเจ้าพระยามันด้วยมันกว้างครับ การการที่เขาจะระบุจุดได้ชัดเจนเลยนอกจากว่าเป็นเป็นผู้ชำนาญจริงๆอาจจะได้ได้ขนาด
ซึ่งณวันนี้ข้อมูลน่ะออกมาชัดเจนแล้วจากทางด้านผู้บังคับภาคหนึ่งนะที่เกียร์บอกว่าเลยสะพานพระเจ้าพระรามเจ็ดประมาณแปดถึงเก้าร้อยเมตร เป็นจุดเดียวกับที่เขาบอกเราไหมคะพี่ว่าเราจะไป
ก็ก็ใกล้เคียงกันครับ
เขาได้บอกไหมคะว่าทำไมถึงถึงตกเรื่องของสื่อในการพูดไหมคะหรือว่าให้ข้อมูลกู้ภัยตรงนี้ไหมคะ
ครับ อ๋อนั่นมันมันไม่ มันไม่ได้เป็นข้อมูลที่เราจะต้องไปหาแล้วเราเป็นผู้ภัยเราก็ทำหน้าที่เฉพาะที่เราจะทำก็คือเอ่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุแค่นั้นครับ
แล้วตอนที่เขา
เราส่วนรายละเอียดว่าเราจะไปถามเขาว่าไปไหนอะไรยังไงไอ้อันเนี้ยมันเออกู้ภัยไม่มีใครทราบอยู่แล้ว
แสงสว่างมันเป็น
ดูแล้วดูแล้วมีอาการมึนเมาไหมคะ
อืม อันนี้ไม่ไม่แน่ใจอะครับ แต่ว่าเขาน่าจะอยู่ในอาการตกใจ
ในมุมของเราวันที่เราเข้าไปพบกับห้าคนครั้งแรกค่ะ มันมีความผิดปกติหรือว่าความแปลกๆบางอย่างไหมคะ
อันนี้เราไม่ทราบเลยครับ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะไปช่วยคนอย่างเดียว เราส่วนเรื่องรายละเอียดเราจะไปสังเกตมันก็เป็น
แล้ว
คำพูดแรกที่เขาแจ้งกับเราในตอนที่เจอกู้ภัยเนี่ยเขาแจ้งว่าอะไรบ้างครับ
ไม่ใช่ ก็ขอความช่วยเหลือครับ เรื่องมีคนตกน้ำให้ไปช่วยหาอะไรเงี้ยครับ ประมาณ
เขาบอกไหมคะว่าเป็นใคร
ไม่บอกครับ ไม่ทราบ
ก็คือตอนแรกที่เราไปเนี่ย คือเขาไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่า คนที่พลัดตกน้ำ หรือว่าประสบอุบัติเหตุนี่คือไม่ใช่คุณแตงโม
คือไม่ไม่ทราบครับ เราก็ไม่ได้ไปถามเรื่องรายละเอียดตรงนั้นอยู่แล้ว
เขา เขาให้ข้อมูลเบื้องต้นไหมคะว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าอะไรยังไงเขาบอกอะไรบ้างอะคะในส่วนเนี้ย
ก็ลักษณะบอกเป็นผู้หญิงตกหายลงไป
แค่นั้น
แค่นั้น
เขาบอกไหมว่าตกมานานแล้วกี่นาที
อันนั้นไม่ทราบรายละเอียดอันอันนี้เรา
เขาบอกไหมครับว่าตกมานานแล้วกี่นาทีอะไรเงี้ยฮะ
เออเขาก็ประมาณครับ ประมาณได้มาว่าประมาณเกือบประมาณยี่สิบนาทีครับ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ หลังจากที่พบ
หลังจากที่ผมมาถึงกันอะไรประมาณนี้
ที่ได้ลงไปงมใบพัดเรือตอนเก็บขึ้นมา เอ่อไม่ทราบว่ามันมีเส้นผมหรืออะไรติดอยู่ด้วยหรือเปล่า
อ๋อไปพัดเรืองมขึ้นมาครับ แต่ว่าไอ้เรื่องเส้นผมเรื่องอะไรนั้นเราเราไม่ได้ไปดูละเอียดขนาดนั้นครับงมขึ้นมาได้ก็คือส่งมอบให้เจ้าหน้าที่เลย